ผมจะทำสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนครับ การพูดถึงคนที่เราไม่ชอบ เป๊ปบอกไอ้บ้านี่ไปไกลแน่ พี่น้องครับหลังจากจบช่วงของตรุษจีนไปเนี่ยผมว่าปีใหม่ทุกคนต้องเป็นคนใหม่ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นฉะนั้นวันนี้ผมจะทำสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนครับการพูดถึงคนที่เราไม่ชอบ แปลว่าอะไรแปลว่า เราจะต้องเปิดใจฮะหลายคนบอกถ้าคุณไม่ชอบอะไรคุณจะไม่พูดถึงเขาเลยแต่คนที่จะเป็นคนที่ทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ก็คือต่อให้เราไม่ชอบเขาแต่ถ้าเกิดเขามีอะไรดีๆเราก็ต้องชื่นชมคนคนนั้นคือดิเอโก ซิเมโอเน่ครับผมชอบเดวิด Beckham และผมคิดว่าช็อตที่ Beckham เนี่ยตกเป็นเหยื่อในการเล่นละครของซิเมโอเน่ที่ไปกระชากผมเขาไปกวนเขา และสุดท้ายแล้ว Beckham โดนใบแดงแล้วก็โดนคนอังกฤษโจมตีจนแทบจะเสียคนเนี่ยและซิเมโอเน่มีการคุมทีมที่หลายคนบอกว่าเถื่อนมีหลายคนบอกว่าถอยมีหลายคนบอกไม่มีน้ำใจนักกีฬาแต่ถ้าเกิดคุณรู้จักเขาคุณดูเขาไปเรื่อยๆเขามีอะไรเด็ดจนทำให้เขาเป็นผู้จัดการที่มีเงินเดือนสูงที่สุดในโลกคนหนึ่งได้เช่นเดียวกัน ChampJudPai ChampJudPai เนี่ยเคยทำคลิปพูดถึงวิธี winning dirty ชนะไม่สะอาดของหมีแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมของดิเอโก ซิเมโอเน่หลายครั้งแต่ข้อดีของเขาก็คือตรงเป๊ะไม่สร้างภาพสมัยเป็นผู้เล่นเขาคือฝันร้ายของเดวิด Beckham World Cup 98 Argen บวก England เขาเข้าบอลรุนแรงจากข้างหลังขยุ่มหัวเบคเบาๆยั่วยุเบคคุมอารมณ์ไม่อยู่ตอบโต้เตะเบาๆซิเมโอเน่แอคอย่างกระโดนยิงสุดท้ายเบคโดนใบแดงไล่ออกจากสนามอังกฤษตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย Beckham โดนด่าโดนหาว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้อังกฤษตกรอบตายทั้งเป็นเป็นปีจากช็อตนี้ซึ่งอาร์เจนก็เข้าไปจอดแค่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ซิเมโอเน่ยอมรับว่าเขาจงใจยั่วยุแล้วก็ยอมรับว่าเขาจงใจเจ็บเกินจริงแล้วก็แอบเห็นใจ Beckham แต่ที่เด็ดยิ่งกว่าก็คือ 1 ปีต่อมาทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งคนทั่วไปคงคิดว่าทั้งคู่ต้องเกลียดกันยันวันตายแต่ทั้งคู่เป็นมืออาชีพเหมือนมวยไทยฮะซัดกันแทบตายแต่จบเกมจบกันทั้งคู่จับมือทั้งคู่แลกเสื้อกัน Beckham ถึงขนาดนำเสื้อตัวนั้นไปใส่กรอบ นี่แหละครับพี่น้องประสบการณ์ชีวิตที่แย่ที่สุดจะทำให้คุณแกร่งที่สุดซึ่งหลังจากเจอด่าจากคนในชาติเบคโตขึ้นมากถึงขนาดพาแมนยูฟาด 3 แชมป์ในปีต่อมา